มาดิไม่ไหวละ damage ได้บักได้ยิงแล้วมา
นี่ปืน
ฆ่าแม่งคนแรกเลย
เอาหน่อย
มาดิ เอาดิตีเนี่ย สองเนี่ย
เดินไม่เต็มลอง
ไม่กลัวมาดิไอ้ปงไอ้ปิงแล้ว
เล่นต้องรีบเล่นช้าๆนอกนะ ตัวไกลนะ ตัวรถนะ
ก็ มันชิดบ้านมาแล้ว
เอาอีก
เจ็บ บ้านกิน
Marked a location.
บ้านกินตัวนึง
เดี๋ยวที่ไปเก็บของก่อน จนหมด
ได้ผมได้
จะวิ่งหกหลังรู้สึกที
3 เมตร 4 เมตรบ้านกิน ไปหัวใจละหัวใจสองชั้นหน้า
ข้ามมาหกหลังได้นะ
มาดิ เจ็บผมเจ็บแล้วมันยิงผมไม่ได้หรอก มันน็อกอ่ะไม่รู้ใครยิง เร็ว โอ้โหทามมิ่งก็ไม่ดีเลยไม่ต้องเลยละ ได้โซ่เตะได้โซ่ ทำคนดีทำมิ่งคนดี
สเต็ปล่อให้ สเต็ปล่อให้ยิง
โอ้ถ้าพี่พลาดตายจะตาย
ไม่ไว้ใจกูดีกว่า
ดูปืนปืนพี่ด้วย
แล้วมันล็อกไหม
ก็น็อกน็อกแล้วก็ทำอะไรน็อกแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรดีขึ้น
ตัวมันอยู่ไหนวะ หาย
คามเร็วชิบหายคามเร็วชิบหายนี่อยู่นี่อยู่นี่ ผมเล่นนี่เดี๋ยวผมเล่นนี่แบบเดียว
มีโฟด้วย ตัวเขา
เอาเลย พี่เอาเลย ผมแบนด้วยผมแบนเลย
พอสุดนะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีเกี่ยวเลยเหรอ
อ๋อมีอ๋อมีอยู่นี่ออโต้อยู่นี่ข้างใน65 65
แค่น้ำศูนย์ประเด็นศูนย์
พี่เคยชีวิตพี่มีอะไรบ้างชีวิตนี้พี่มีอะไรบ้างวะ ยังชอบเลยยังชอบเลย เล่นแรงชิวๆเดี๋ยวเล่นแรงชิวๆเดี๋ยวสบายสบาย พี่แหลมพี่แหลม คิดนอกหูได้คิดนอกหูได้ ระวังงานระเบิดระวังงานระเบิด
อ่า พี่มีเน็ตพี่มีเน็ต เป็นง้างใช่ไหม อ๋อ
เอาก่อน เอาก่อน ไปมา จากข้างหน้า
ปล่อยปลามา
จากข้างหลัง
ยิงบอด
พี่งาเบิดปะพี่งาเบิดปะพาไป
ที่ง้างเน็ตนะ
พาไปบนบ้านตัวนึงแล้วก็หลังบ้านตัวนึงแล้วก็หลังบ้านตัวนึง
ขวาหนึ่ง
อยากโดดมันอยากโดด มันไม่โดดหรอ ไม่โดด อยู่บ้านสองจากข้างหน้าปะอยู่บ้านสองจากข้างหน้าบ้านไหนปะ
ขอแป๊บเก็บของก่อน
บ้านไหนปะเสียง
ไม่รู้ไง
ไม่เจอของฟรีไฟเล่นของฟรีไฟแล้วได้ยินเสียงรถแบบแล้วได้ยินเสียงรถแบบ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรเก็บของก่อน
ไม่หลังนี้แหละหลังนี้แหละ เออใช่ ใช่
รอพี่บิน
อยู่ชั้นหนึ่งฮะอยู่ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวมันจะลงมาถ้าพี่ปาเลยลงมา
มันดักบันได เจ็บอยู่
ไม่เจ็บไม่โดนเจ็บเลย ห้องใหญ่ห้องใหญ่
กูปาไปห้องใหญ่นะเมื่อกี้
ก็อยู่ห้องเล็ก เดินไปห้องเล็ก มาแล้วทุกคนเมื่อกี้สื่อสารเคลียร์เมืองอยู่ เค้กไม่อะไรบอกอะไรไม่เนียนพี่โก้บอก จะทิ้งกันไป จะไม่ได้ไม่ได้ ธรรมชาติมาก <laughs> อย่างสั่นเลย เฮ้ยมีคนมา อยู่ข้างผมเลยหลังนี้
Watch out!
คนนะคนหน้าตายตัวเดียวหน้าตายด้วยกำมือผม
กี่ตัว
เดินมาไม่ดูอีหน่อยนี่อะไร มาจากไหนเนี่ยหูของโคตรเยอะดูดิ มาจากไหนวะ
ทุ่งอีวาน
หูดีพีด้วย
ทุ่งอีวาน มันมีสโคปเยอะป่ะ
ไม่มีตะขบแต่มีกระสุนเยอะให้จะเอากระสุนมาเอาได้
ไม่เป็นไรอ่ะรถกัน
แม่งไม่รู้อะไรเลยอ่ะอยู่จะเดินมาก็เดินมามันไปหลบในท่อมาวะเนี่ยหรือขับรถมาวะ สนุกดีว่ะนะ เล่นแรงอะสนุกดีว่ะ <laughs> ได้ยิง ไปด้วย ขับดีๆนะไม่เอาชนมั่วนะ อืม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  ไม่มีไป จิ๊กซอว์มีคน
Watch out!
ตึกที่มาร์คเลยสองคัน
ยังไม่ได้ยินเสียง
หมด
ตรงข้ามปะ
เฮ้ยซ้ำซ้ำ ดึงกันอยู่ น็อกอยู่ อ้าวหมด
เยี่ยม
โอ้ดูตรงที่ผมเนตมาดิ
แล้วเขาอยู่อะไรวะรวมกลุ่มกันใช่ไหม แฟขึ้นปะ
ไปคนกำลังเดือด เดี๋ยวข้าวก็เดี๋ยวครับ เอ้ยห้องน้ำ ร่วงลงหนึ่ง
โอเค
หมด
ลงไปลงไป
อุ้ยเข้าหัวโจ้ อุ้ย เดี๋ยวมันก็มาชาร์จเราถ้ามันหิวอะ เฮ้ยวิ่งลงข้ามถนนวะ
ไม้กัน
Marked a location.
ออน
ไปดิไป ตรงนี้ร่วง
Watch out!
ขึ้นเขาขวาก็ได้ตรงเนี้ย
Watch out!
แล้วค่อยทำอีกไฟอีกทีหนึ่งอะตรงนี้มันยิงมันซ้ำไม่ได้มันเปิดน็อกยาก
น็อกโล่งอยู่เทตัวนั้นอ่ะต้องเอาเพื่อนมาชุบ
ใช่ถ้าเราจอดตรงเนี้ย ฟรี เห็นปะดูมุมดิ ไปที่มันสู้ไม่ได้หรอกผมเสียเปรียบ ยิงไม่ได้หรอโจ้ ตรงนี้
Watch out!
ไปชิดเลยไป
เนาะ
จบ
พี่ไปชิดไปผมค้ำเอง อยู่ไหนวะ ตัว
ในหลุม
ผมรีโหลดนะ อยู่ข้างในเลยเหรอ
หลุมตัว
ฮะ
ในหลุมตัวหนึ่ง
เออ
พี่ไม่ซ้ำมันแล้วกัน
อุ้ยตีใหม่มาทำเลยแล้วกัน หาไม่เจอว่ะ น่าอยู่บนยอดนะ มันหนีเหรอ
อยู่เลยหลุมตัวหนึ่ง
ป่าไปถึงไอ้ตี้หน้าเนี่ย
ไม่รู้พี่ฉีกให้
เงียบไปแล้วอ่ะ หนีแน่เลย
เห็น
ในหลุมมา เฮ้ยโอ้พี่สวยเลยพี่รอมันให้มันเดินออกมา มันคิดว่าพี่ไปแล้วเยอะพี่โจ้
ตัวเองเหรอ
น้องหนึ่ง เออใต้หลุม เจ็บมาก
อ๋อ
ขับไปเดียวขับมาเร็วๆ ทัน
โอ้ย
ตรงนี้ใน หลุม
Marked a location.
มันไม่เอามึงใช่ไหม
มันไม่เอาแต่มันจะเอาถ้าพี่ไม่มาตอนเนี้ย
รู้ตอนนี้มันยังไม่เอาไง
คือมันเจ็บอะ อยู่ตรงนี้เลยตรงที่มาร์กเลยพี่ต้องเล่นนะอย่าเพิ่งชุบ เจ็บตัวละเม็ดอะถ้ามันแตะ มีตัวเม็ดเดียว แม่งไม่ตายปาดไปอย่างเจ็บ เจ็บทุกตัวเลย เอดับว่ะคูณ8คนมา
เปลี่ยนไป
ตีน ไปล่วง
ขวาดิ
โอ้ยไกลๆยิงมาใช่ป่าวะ ทำไมเลือดลดวะ อ๋อตัวนี้เหรอยิงเมื่อกี้ออกไปก็แม่งยิงออกเม็ดเดียวแกเกือบโดนมันสวนแตกอย่างงงเลย
กูกระโดดไปยิงไม่ออก
ไม่เคยเป็นเลยเพิ่งมาเป็น
คนถือ100 นัดอยู่นี่หว่า ที่เป็นแลมโบ้อย่างนี้เนาะ เหลือน้อยคน
17 คิว ไฟกลางขึ้นบ้านนี้ บ้านสุดท้ายแล้ว
Watch out!
ประมาณหลังนี้หลังศพ กลับบ้านปรับไปครับ โอ้ฟรี
เนินบักนี่หว่าเฮีย
Marked a location.
เอาตีใกล้ก่อนก็ได้นะเว้ย
หัวตัวปั๊มไป
เตรียมยิงนะโอ้โหน้ำมันหมด
<laughs> ให้ชุบกันอยู่
ไม่มีคนแตะว่ะ มันสโมกซ้าย โอ
ลงมาหลุม้ซ้ายก่อนก็ได้
ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย ใครเป็นคนปาวะสโมกตรงเนี้ย
ทีมมันนั่นแหละ
เฮ้ยมันยังปาอยู่นะยังขึ้นอยู่ลูกใหม่อ่ะ
ดึงสไลด์
โดนในสโมก
หมด
เหลือตีเดียว เหลือตีนะ
เหลือ3 คนที่นั่นแหละ
เดี๋ยวผมเองขอจะ20ตัวแล้วไม่ตายไม่เป็นไรขอเองเกิดตัวเนี้ยอยู่กลางทุ่ง2ตัวชุบไม่ได้ ยิงน็อกไปแล้ว1ตัว1หินอะ อดเลยแม่ง21คิว ขวากองฟาง เดี๋ยวตัวเดียวกองฟาง ซ้าย ขวา กองฟาง2ชั้นน่ะ กองฟาง2ชั้นตัวท้าย
เจ็บ
คา
ผมอ่ะ
ไม่ ฟุก